สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซลปอนนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิท สาขาอ่อนนุชนะครับวันนี้ผมมีรถ ครอบครัวไซส์ขนาดกลางและขนาดเล็กมาแนะนำนะครับมีขนาดกลางอยู่ที่3คันแล้วก็ขนาดเล็ก1คันนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าอินโนวาปี 2019 นะครับราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 13,000 นะครับคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นที่ 13,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับ นี่เลยนะครับ เบาะฝั่งคนขับด้านหน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับนะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแล้วก็ตัวนี้เป็นกุญแจ smart key มีปุ่มสตาร์ทนะครับมาพร้อมหน้าจอ touch screen ขนาด 9 นิ้วและมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับนะ นี่เลยนะครับนะด้านหลัง ก็จะเป็นเบาะ หนังสีดำนะครับนะเบาะจะเป็นเบาะแยกนะครับเพื่อ จะได้เข้าไปด้านหลังแถวที่3ได้ง่ายสะดวกนะครับนะ เดี๋ยวเราไปต่อคันต่อไปกันนะครับ เอาละครับคันต่อไปของเราเป็นเจ้าเวลอสปี 2022 นะครับนะคันสีดำคันนี้นะครับนะ นี่เลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 728,000 บาทนะครับนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 นะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับไฟหน้าเป็น LED มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับนะ ล้อแม็กเป็นสีทูโทนนะครับขอบ 17 นะคันนี้เป็นขอบ 17 แล้วนะครับนะด้านในเป็นสีทูโทนนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วและ กล้องถอยหลังแล้วก็กล้องมองรอบคันด้วยนะครับหรือกล้องมอง 360 องศานะครับนะ นี่เลยนะครับเรามาดูด้านหลังคนขับกันบ้าง ด้านหลังคนขับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับนะ ด้านหลังแถวที่3สามารถพับเก็บได้นะครับรถคันนี้นะ นี่เลยนะครับ โหครับมีไฟ ไลท์ด้วยนะครับ เราไปดูคันต่อไปกันนะครับคันต่อไปก็ เป็นเจ้าเวลอสเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เป็นสีขาวนะอ่ะเป็นขาวดำขาวดำอยู่นี่นะครับเป็นสลับกันแล้วนะ นี่เลยนะครับคันนี้เป็นรถปี 2023 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 16,000 โลนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 บาทเท่านั้นนะครับนะไฟหน้าเป็น LED แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่า 4 คันรวดเลย นี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Sienta นะครับนะ ตัวนี้ หรือจะเรียกว่ารถตู้ขนาดเล็กก็ได้นะ นี่เลยนะครับ ราคาเพียง 499,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับใครล็อก ไม่เป็นไรนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับนะผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะ นี่เลยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED โปรเจคเตอร์แล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ นี่เลยนะครับ เลขไมล์เพียง 65,000 เท่านั้นนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ